มีอะไรจะฝากถึงนายกอบจคนใหม่บ้างครับในเมืองโคราชเรา
ก็ก็ยังไม่ทราบว่า ท่านใดจะจะได้เป็นนะครับก็ขึ้นอยู่กับ ผลการเลือกตั้งแต่ว่าจังหวัดนครราชสีมานั้นถือว่าเป็น เป็นจังหวัดใหญ่แล้วก็เป็นจังหวัดที่มี พื้นฐานในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ ถ้าทำเศรษฐกิจที่โคราชให้ดีก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมของประเทศนะครับเพราะ จี ดี พี ของโคราช มีส่วนสำคัญกับ จี ดี พี ของประเทศไทยแล้วก็ศักยภาพของจังหวัด ทรัพยากรต่างๆที่มีนะครับในเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาล ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบันเนี่ย สามารถที่จะนำมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยส่วนรวมได้ฉะนั้นผมคิดว่า บทบาทหน้าที่ที่สำคัญของ นายกอบจโคราชก็คือการที่จะ ประสานและก็ต่อยอด กับโครงการใหญ่ๆนโยบายใหญ่ๆของภาครัฐ โดยใช้พื้นฐานที่มีอยู่แล้วในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยให้เกิดประโยชน์ นะครับโดยภาพรวม ก็จะจะเป็นในลักษณะที่ว่าทำงานประสานกันนะครับ
ท่านครับ
ทั้งนายกทั้งนายกอบจและสอบจเนี่ยนโยบายที่หาเสียงไว้ จะต้องทำตามที่หาเสียงไว้ให้กับพี่น้องประชาชนนะ
ก็ ผมว่าก็โดยโดยโดยปกตินะก็จะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับในการเลือกตั้งทุกระดับนะครับใคร บอกอะไรกับพี่น้องประชาชนไว้นะครับก็ก็ควรจะทำตามนั้นหรือพรรคการเมืองไหนแถลงอะไรไว้ก็ควรจะทำตามนั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่าการเมืองเชื่อถือได้ถ้าการเมืองเชื่อถือได้การเมืองก็มีเครดิต นะครับฉะนั้นการเมืองก็จะมีพื้นฐานที่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนก็อยากให้พวกเราได้ได้พยายามรักษาบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างภาคการเมืองกับภาคประชาชน หาเสียงไว้อย่างไรก็ต้อง พยายามทำให้ให้สำเร็จในสิ่งที่เราได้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 พูดเอาไว้
ท่านเคยบอกไว้ว่าปลายปีเศรษฐกิจไทยน่าจะฟื้นเริ่มฟื้นตัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดูแล้ว
ผมผมก็คิดว่าตัวเลขก็เริ่มเริ่มที่จะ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 ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องการท่องเที่ยว นะครับก็ถือว่าตัวเลขได้ได้ได้ขยับแล้วก็ตอนนี้ รัฐบาลก็ได้พยายาม เร่งรัดในเรื่องของ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรื่องของการลงทุน เรื่องของการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ฉะนั้นผมก็คิดว่าตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีตรุษจีนที่ผ่านมาก็ถือว่ามีมีบรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยที่ดีนะครับฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้เนี่ยถ้าเกิดให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจุดแข็งแล้วก็ทำทำได้ดีที่ผ่านมาแต่ว่าเราต้องทำปีนี้ต้องทำให้เกินสี่สิบล้านคนให้ได้ นะครับถ้าถ้าตัวตัวเลขสี่สิบล้านคนเนี่ยเป็นจะเป็นดัชนีชี้วัดเลย ว่าว่าเศรษฐกิจจะ comeback หรือไม่เพราะก่อนเกิดโควิดเนี่ยเรามีสี่สิบล้านคน นะครับ ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเราปิดที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก ล้านคนยังขาดอยู่อีกสี่ล้านขาดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าเกิดบรรยากาศภายในประเทศเป็นใจ แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ช่วยกันจัดกิจกรรมอะไร ให้มันดูยิ่งใหญ่มีความเป็นสากลเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเยอะๆดูแลความปลอดภัยต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ย ผมผมยังเชื่อนะครับว่าปีนี้น่าจะน่าจะเข้าเป้า